Been a real bad boy.
เอาหยังบ่ไอ้ เอาหยังบ่ เว้ยเจ้ากับมอนเสียงเพลงลงกันติ เอาหยังบ่ไอ้
มีคลีนบ่
ห่วยก็มีอยู่แหล้ว นี่
โอ้ซื้อแค้นเลยบัดนี้มีน้ำบ่
มี โอ้เอา
มีเบี้ยวบ่บัดนี้
ห่วยก็มีอยู่แหล้วเนาะ
โอ้ยเจ้านี่แบบนี้มันก็เศร้าแล้ว
ห่วยก่อนเจ้าสิเอาเบียร์นี่เจ้าเมาบ่
มันก็ว่ากูเมา โอ้ยเบิ่งสิย่างให้เบิ่งนี่
เจ้าเมาบ่เจ้าเมาเจ้าเมา
เห็นแล้วกูย่างเที่ยงนี่
อันนี้ได้งานเที่ยง
แต่สิ่งที่อยากได้เลยคืออยากส่งเมาน้องมีขายบ่
ห่วยมันก็บ่มีเลย
โอ้ยมีเครื่องมาหลายแนวส่งเมาข่อยบ่มี
ห่วยแนวมีเพิ่นบ่เอาแนวบ่มีเพิ่นอยากได้โว้ยแนวนี้ไผอยากเสียขายให้
ยังอีกยังบ่แล้วอยู่
ได้ยินอ้ายว่าคือเอกได้ส่งเมาเด็ดนี่
แม่น อะยังเลยเนี่ย
phytovyliv detox ตับและลำไส้สกัดมาจากธรรมชาติ
บ่เห็นหุงเด้อ
เด็ดนี่เป็นกล่องเลย
โอ้
detox ตับและลำไส้ตัวนี้
โอเคเจ้านี่อยากคือโฆษณาเนาะ
phytovyliv สกัดมาจากธรรมชาติ detox ตับและลำไส้มีนวัตกรรม FIR